เอ๊สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับวันนี้น้องกุ้งกินแซ่บค่ะ น้องกุ้งกินแซ่บนะ หรือน้องกุ้งแซ่บก็ได้ค่ะ <laughs> วันนี้อยากกินส้มตำ ก็นี่ไง ได้ผัก ยอดมะยม มีใครชอบกินยอดมะยมเหมือนเราไหม มันมันอร่อยนะ ก็เดี๋ยวโชว์ส้มตำก่อน มีไข่ มีหนังหมู แคบหมู มีไก่ โอ้ อร่อย แซ่บ มีข้าวเหนียว มีเป๊ปซี่ กินก่อน แล้วก็มีน้องหมา แต่ว่าให้แพลนกล้องให้ดูไม่ได้ตอนนี้ มือจะเปื้อน ไม่อยากจับ ก็อยากกินเนาะ คนเดียวเช่นเคย การกินส้มตำแล้วมีคนแย่งมันอร่อยมากเลยนะ แต่ตอนนี้เราอยู่คนเดียวเนาะ ขออนุญาตใช้มือโซยนะคะ โซยเลย อยากกินน่ะ ดูสิ แล้วก็วันนี้กับบรรยากาศหลักล้าน เมื่อคืนฝนตกนะ ฝนตกหนักหนักมาก อากาศเย็นมาก มีลม ไม่มีแดดวันนี้ อืม อร่อยเวอร์ ลักกี้ อืม ลักกี้ ไป ลักกี้เรากินไก่ รอให้พี่อิ่มก่อนนะ ลักกี้นะ อืม ยอดมะยมอ่อนๆ กับส้มตำ หาผัก ได้แค่นี้ นี่ แล้วก็โซยอย่างนี้เด้อ มันเป็นธรรมดานะ คนสวยจะกินขี้เหร่เนี่ย คือเรื่องจริง ขออภัยถ้าดูกินหมูมามมามุม ขออภัยนะ เพราะเรากินคนเดียว มันเขาเรียกว่าสร้างบรรยากาศอรรถรสในการกิน ให้คนอยากกินตามเหมือนเรา แต่จริงๆส้มตำมันเค็มไปนิดนึงนะเนี่ย ตำเองเค็มเอง แต่ก็อร่อยเด้อ ขออนุญาตใช้มือนะคะ นี่ แล้วเราก็ม้วนม้วนนี้ โอ้ย ยัดเข้าปากค่ะ แล้วลมก็พัด เสียงนก เสียงกา บรรยากาศดีสุดยอด ไม่มีใครกวนด้วยเวลากิน อืม โอ้ อร่อยจังเว้ย อร่อยจังเบย เนี่ยค่ะ วันทูทีเข้าปาก อืม ทำไมเขากินในคลิปมันดูอร่อยจังฮึ เรากิน เรากินดูแบบให้อร่อยเหมือนเขาอะ ต้องงี้ใช่ไหมเนาะนี่แหละเนาะ เอาฟีลลิ่งความจริง อืม แต่เค็มไปนิดนึงอะส้มตำ ตำเองเค็มเอง ไม่มีน้ำตาล ลืมซื้อน้ำตาลมาใส่ เป็นคนชอบกินส้มตำใส่น้ำตาลนะ บางคนเขาก็ไม่ใส่น้ำตาลเนาะ แต่นี่ว่าใส่น้ำตาลนิดนึงมันจะดูแบบ อร่อยดี ให้มันหวานทั้งผงชูรส และผงน้ำตาล ตอนนี้กินไปก่อน เพราะว่าไม่มีรสไปแล้วขี้เกียจ เออ วันทุเทีย อืมขมก็พอผม ขออนุญาตนะคะ ถ้าทำให้ใครหิวขอโทษเด้อ แล้วก็ขอโทษด้วย ถ้าใครมองว่ากินไม่สะอาด กินไม่สวย ถ้าอยู่ต่อหน้าผู้ชายเราจะเรียบร้อย เราจะสะอาด ทีนี้เราอยู่คนเดียวไม่เป็นไรหรอก กินไปเลย อร่อย อืม ยอดมะยม รูดมันไปเลยนะจ๊ะ เอา อ่ะ มันอ่อนเนาะ มันรูดไม่ได้ อ่าอร่อย อร่อยด้วยเค็มด้วย เอาละเอ้ย บุเองไปเอง ดูเจ อืมรักเกีย มีช้อนแต่ไม่กินช้อนดูดิ มันก็งึดตัวเอง แล้วเชื่อไหมกว่าจะได้กินนะ ฉันถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก่อนกินอีก อืม กินน้ำก่อนคอแห้ง Happy enjoy เป๊ปซี่กับโค้กมันเข้ากันมากเลยนะ เอ้ย เป๊ปซี่กับส้มตำมันเข้ากันมากเลยนะ เป๊ปซี่กับโค้กอะไรอันเนี้ย อืม โอ้ย อยากมีเพื่อนแย่งกินเด้มาเด้อ เฮ้ย ลมแรงมากค่ะ ได้ยินเสียงไหม เสียงลม วันนี้มีลมนะ อืม ผมก็ปิว อร่อย ใส่แคบหมู อืม เค็ม เปรี้ยวนิดนึง แต่ก็อร่อย หรือว่าเราหิว เสียงนกเสียงการ้องเต็มเลย บรรยากาศดีมาก ลมเย็น มีแดดอ่อนๆมาแล้ว เนี่ย ส้มตำ เม็ดปานเท่าหัวแม่โป้ง ฉันสับ ตอนใหญ่ๆเงี้ย แล้วชอบกินมะละกอตำสับแบบเนี้ย มันได้ มันได้เคี้ยวเนาะ ดูสิ กินกับพ่อกับแม่โดนด่านะจ๊ะ แต่เคี้ยวไม่ได้นะจ๊ะ แกปวดฟัน ต้องสับไอ้แกเล็กๆ อืม น่ะยอดมะยม มันอร่อยจริงนะ กินยอดมะยมอ่ะ อ่อนๆอ่ะ พันป่ะ อ๋อ one two three อืม ขออภัยนะคะ ถ้าทำให้ใครอยากกินตาม กดไลค์กดแชร์ให้ เฟซบุ๊ก น้องกุ้งด้วยนะคะ น้องคุกไม่น้องคุกค่ะ น้องน้องกุ้งกินแซ่บ <laughs> ไปกินต่อดีกว่าแค่นี้แหละ คุยด้วยกินด้วย ไม่ดี อ่า ขออนุญาตไปกินต่อนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ จะกินอะไรไม่รู้ เราดูคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย